มาเลเซียยืนยันความมุ่งมั่น ไม่ส่งออกแร่แรร์เอิร์ธดิบแม้จะมีข้อตกลงกับสหรัฐก็ตาม ในโลกที่เทคโนโลยีกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วแร่แรร์เอิร์ธกลายเป็นทรัพยากรที่สำคัญอย่างมากสำหรับการผลิตสินค้าเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นยานยนต์ไฟฟ้าเซมิคอนดักเตอร์และขีปนาวุธมาเลเซียประเทศที่มีแหล่งแร่แรร์เอิร์ธมากกว่า สิบหกจุดหนึ่ง ล้านเมตริกตันได้ยึดหยัดความมุ่งมั่นในการปกป้องทรัพยากรของตนโดยไม่ส่งออกแร่แรร์เอิร์ธดิบแม้จะเพิ่งลงนามข้อตกลงรวมกับสหรัฐเกี่ยวกับแร่ธาตุสำคัญในสัปดาห์ที่ผ่านมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้ามาเลเซียเต็งกู ซาฟรูล อับดุล อาซิสได้ยืนยันต่อรัฐสภาเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมว่ามาเลเซียจะคงนโยบายห้ามส่งออกแร่แรร์เอิร์ธดิบซึ่งเป็นนโยบายที่มุ่งปกป้องทรัพยากรภายในประเทศและส่งเสริมการลงทุนในเทคโนโลยีการขุดและการแปรรูปแร่ แต่ที่น่าสนใจคือเต็งกู ซาฟรูลได้ปฏิเสธความคิดเห็นที่ว่ามาเลเซียจะส่งออกแร่ธาตุสำคัญและแร่แรร์เอิร์ธไปยังสหรัฐเพื่อแสวงหาผลกำไรหรือเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ในทันทีเขากล่าวว่าเราไม่ต้องการเป็นประเทศที่ขุดและส่งออกแต่วัตถุดิบราคาถูกเหมือนในอดีตอีกต่อไปแทนที่จะส่งออกวัตถุดิบดิบมาเลเซียจะส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศและการแบ่งปันเทคโนโลยีสำหรับการขุดและแปรรูปแร่แรร์เอิร์ธดิบ นโยบายนี้ไม่ใช่การขัดขวางการค้าอย่างถาวรแต่เป็นการขัดขวางการส่งออกวัตถุดิบราคาถูกที่ยังไม่ผ่านกระบวนการเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับมาเลเซียซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการพัฒนาเศรษฐกิจในยุคเทคโนโลยี แล้วทำไมมาเลเซียถึงต้องการควบคุมการส่งออกแร่แรร์เอิร์ธดิบอย่างเข้มงวด มาเลเซียมีแหล่งแร่แรร์เอิร์ธมากแต่ขาดเทคโนโลยีในการขุดและแปรรูปการควบคุมการส่งออกจึงช่วยให้มาเลเซียสามารถดึงดูดการลงทุนในเทคโนโลยีเหล่านี้และสร้างความยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจของประเทศ นอกจากนี้มาเลเซียยังกำลังเจรจากับจีนเกี่ยวกับการแปรรูปแร่แรร์เอิร์ธซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่ามาเลเซียกำลังมองหาโอกาสในการพัฒนาเทคโนโลยีและการแปรรูปแร่ภายในประเทศ คุณคิดยังไงกับนโยบายของมาเลเซีย คุณเห็นด้วยกับกลยุทธ์นี้หรือไม่หรือคุณคิดว่ามาเลเซียควรส่งออกแร่แรร์เอิร์ธดิบเพื่อรับผลกำไรทันที ขอเชิญชวนให้คุณแสดงความคิดเห็นลงไปในการแสดงความคิดเห็น